Rezshot พาไปดูชวนคุยหลังเกม หงส์กลัวเฟนง่วงเฉือนไบรตัน สองสาม หลังจบคาราบาวคัพรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายลิเวอร์พูลทำเสียวช่วงท้ายล้างอายชนะไบรตันที่เอเม็กวันนี้เรามาเก็บตกประเด็นหลังเกมนี้กัน ด้วยโปรแกรมที่แน่นทำให้วันนี้สล็อตต้อง rotation รวมถึงเมื่อกองหน้าตัวเป้าเหลือดาวินคนเดียวและไม่ได้ส่งลงเล่นเลยต้องเปลี่ยนแท็กติกกลับไปยืน สี่ สอง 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 ใช้ double six และ double ten ยืนเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสโดยฝากความหวังเกมรุกไว้ที่ปีกสองข้างอย่างดีอาร์สและกักโป นัดนี้เป็นแมตช์ที่ต่างฝ่ายต่างก็ press สูงเน้นบี้ฉกฉวยความผิดพลาดตอนอีกฝั่งบิวอัพจากหน้าบ้านแม้จะมีบอลหวาดเสียวที่ได้ลุ้นจากการออกบอลเสี่ยงแต่ทั้งคู่ก็ยังแกะจนเอาตัวรอดในสถานการณ์คับขันได้ถ้าจะเจาะเป็นคนๆผมเซอร์ไพรส์กับโกเมสมากไม่รู้แกไปกินอะไรมาออกบอลอย่างนิ่งอ่ะ คู่กลางสำรองอย่างเอนโดกับมอร์ตันเองก็ทำหน้าที่ได้โอเคระดับหนึ่งเอนโดเล่นจังหวะเร็วขึ้นมีพลิกกับจ่ายแทงขึ้นหน้าสวยๆแต่ก็มีจับห่างตัวจนโดนแย่งบ้าง ส่วนมอร์ตันนี้ร่างทรงเตียโก้เลยออกบอลดีแต่ต้องเพิ่มความแข็งแกร่งเพราะเบียดคู่แข่งไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่ ต้องดูกันยาวๆเพราะ gameplay เพิ่งได้เล่นกันเต็มๆในถ้วยนี้นี่แหละ ควอนซ่าก็เล่นดีตามมาตรฐานแต่พอโอกาสลงสนามน้อยแล้วยังโชคร้ายทำทีมเสียสองลูกอีกบอกตรงๆสงสารน้องว่ะหวังว่าจะไม่เก็บไปคิดเยอะ ส่วนโจนถ้าจะบอกว่าเขาคือคนที่ครองบอลเหนียวที่สุดในทีมคงไม่มีใครค้านแต่จังหวะไหนเพื่อนทำช่องจ่ายหน่อยเถอะพ่อคุณ กักโปดูจะเป็นคนที่สร้างอันตรายได้เยอะที่สุดในวันนี้เดาทางค่อนข้างยากมีทั้งจ่ายให้ล็อบโบทะลุไปยิงหรือตัดในปั่นเสาไกลอย่างลูกหนึ่งศูนย์ปีกซ้ายนี่แหละเหมาะสมกับการเล่นเป็นตัวเองที่สุดแล้วถ้วยนี้ต้องยกให้แกจริงๆสุดท้าย Man of the Match ของผมอย่างจาลอสต้องบอกว่าค่อนข้างตกใจที่มือสามเล่นได้ขนาดนี้เพราะตอนเจอพาเลสที่แกลงมายังไม่เห็นอะไรเท่าไหร่ การเล่นด้วยเท้าออกบอลไม่มีลนเลยบอลยาวอาจจะน้ำหนักขาดบ้างแต่ทิศทางนี่สุดยอด ครึ่งแรกมีช็อตออกมาปิดมุมเร็วขวางลูกยิงจนช่วยให้ทีมไม่ตามหลังไปก่อน แถมครึ่งหลังยังอภิมหา super save ลูกโหม่งของเอดินกาที่ใครเห็นก็ว่าหายทำให้ลิเวอร์พูลรอดพ้นการเสียประตูและผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายสองประตูที่เสียวันนี้ก็หมดสิทธิ์จริงๆแหละเอาอาริซงมาก็ไม่รู้เซฟได้เปล่า นัดหน้าคืนวันเสาร์เราจะกลับไปเล่นที่แอนฟิลด์กับบอลลีกเจอไบรตันทีมเดิมนี่แหละ และนี่คือคลิปหลังเกมคาราบาวไบรตันถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ